ครับในเมื่อตอนนี้ก็ไทชิก็จะประกาศจบการศึกษา จากโรงเรียนนี้แล้วนะครับ ก็มาฟังเพลงทางกัน ชื่อเพลงว่าไทชิ Last Memory with Friends ความทรงจำของไทชิกับเพื่อนๆ ตึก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  รุงรุงวงวงวงรุง ความทรงจำของฉันก็คงเป็นเรื่องที่ดี ที่จะอยู่กับเพื่อนเพียงลำพัง ความทรงจำวันนั้น ก็คงเป็นความทรงจำที่ดี แต่วันนี้ก็ยังคงเจ็บที่ต้องไม่ได้เจอเธอเลย ก็ยังคงเจ็บอยู่ในใจนะเธอ แต่ยังไงก็ไม่รู้เรื่องว่าวันนี้จะต้องลาเธอ แต่ยังไงก็ยัง เจ็บอยู่ทั่วหัวใจ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอเธอก็ตาม แต่ยังไงก็ยังคงเจ็บ แต่ยังไงก็ยังเจ็บใจ ที่เธอไม่ได้เจอเธอในวันนี้ แต่ความรู้สึกดีๆก็คงในวันนี้ที่ต้องการเธอ แต่ไม่มีเธอในหัวใจ จะให้ตอบยังไง หัวใจฉันก็ยังคงรักเธอ จะให้ตอบยังไง หัวใจฉันก็ยังคงรักเธอ แต่โนโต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  ขอบคุณมากๆเลยนะคะ